สวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่จะเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องตอนนี้กะนั่งเฝ้าโรงยาเนาะค่ะบริเวณนี้ก็จะเป็นโรงยาเนาะค่ะก็จะมียาโควิดเนาะค่ะแล้วก็ยาหวานร้อยแปดเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดที่แวะเวียนมาวัดเขาบังเหยเนาะค่ะพี่น้องก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องมาอ่าตั้งจิตอธิษฐานดื่มยาสมุนไพรเนาะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเฮามีศรัทธาเนาะค่ะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเสมอสำหรับผู้ที่มีศรัทธาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะไปเบิ่งโรงยาเนาะค่ะพี่น้องก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะค่ะที่กำลังอ่าเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ตอนนี้เนาะค่ะพี่น้องก็ขอบารมีครูบาอาจารย์เนาะค่ะบารมีองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลที่เฮาได้เฮ็ดได้สร้างหรือว่าโตเจี๊ยบได้สร้างเนาะค่ะพี่น้องดลบันดาลให้พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่เจ็บไข้ได้ป่วยหายเจ็บหายป่วยเนาะค่ะพี่น้องบุญบารมีแล้วก็อำนาจพุทธคุณคุ้มครองค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะโรงยาพร้อมๆกันค่ะ ค่ะพี่น้องตรงนี้ก็จะเป็นโรงยาเนาะค่ะไว้สำหรับต้มยาเนาะค่ะแจกพี่น้องสายบุญทุกๆท่านเนาะค่ะที่มาร่วมทำบุญกับทางวัดเนาะค่ะก็จะมียาร้อยแปดแล้วก็ยาโควิดเนาะค่ะตรงนี้ก็จะเป็นยาร้อยแปดเนาะค่ะตรงนี้ก็จะเป็นยาโควิดเนาะค่ะยาร้อยแปดก็ค่อนข้างที่จะดื่มง่ายเนาะค่ะเพราะว่าเป็นยาเย็นเนาะค่ะดื่มง่ายกินง่ายค่ะพี่น้องสำหรับยาโควิดก็ค่อนข้างที่จะดื่มยากแน่เนาะค่ะเพราะว่าขมเติบหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ก็มีกฎกติกาเนาะค่ะพี่น้องในการดื่มยาก็คือว่าให้ผู้ชายเป็นคนตักเนาะค่ะแม่หญิงห้ามตักเนาะค่ะพี่น้องก่อนจะดื่มยาก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะแล้วก็ห้ามเป่ายาเนาะค่ะพี่น้องอันนี้คือความเชื่อเนาะค่ะพี่น้อง สามารถมาดื่มกินได้เนาะค่ะสำหรับผู้ใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยเนาะค่ะปาฏิหาริย์ก็ได้เกิดกับพี่น้องสายบุญหรือว่าพี่น้องที่เจ็บไข้ได้ป่วยด้วยยาสมุนไพรครูบาอาจารย์อ่ามาหลายเคสแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็ลองเบิ่งค่ะ เป็นอีกทางเลือกเนาะค่ะ ยาสมุนไพรค่ะ